กำลังปูเสือนะคะ กำลังปูเสือรอก้านกล้วย
มาลูก
ก้านกล้วยเห็นปูเสือแล้ว กินหญ้าอยู่ก็เตรียมตัวเลยนะคะ
มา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 
เห็นพ่อ เห็นพ่อปูเสือเดิน หยุดกินหญ้าเลย
ไม่ได้ใช่ แม่บ่ลูกลูก
งามใจหวง เห็นพ่อปูเสือเลย
เอาก่อน
รีบรีบรีบ เห็นพ่อปูเสือรีบเดิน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 มาเลย เดินมาอ้อน
เอาน้ำตักก่อน
<laughs> เจ้าเก่า อ้าเจ้าเก่าเจ้าเก่า
ได้
<coughs> ไม่เห็นหู
มันหลบให้นะ
<coughs> กลางคืนจะมืดหน่อยนะคะ เวลากลางคืนสองทุ่มมืด
ห้อง ห้องกินยาอยู่นี่
กำลังกินยาเห็นพอปูสาดฟาวเลย
นอนเถอะลูก นอนเถอะ นอนเถอะ อืม
ขาประจำอ้อน ต้องได้อ้อนพ่อ ต้องรีบมากลัวตัวอื่นแย่ง
ขายตัวไหนขายไงตัว
<laughs> ลูกชายแต่ละมือบ่ได้นอนกับบ่ยอมเด้ต้องเฟียเฟียแล้วก็นอนตาก
อืม
เฟียพอแล้วก็นอนตาก ความสุขของก้านกล้วย
น้องตักขอดก็
ความสุขของก้านกล้วยต้องได้เฟียได้อ้อน
เวลาก็ยับมาคักโคตรเนาะ พ่อไปตกสาย
กินหญ้าอยู่พ่อปูสาดบ่ทันแล้วจะว่าหมุนลุดๆมาอีท่าใด <laughs>
แม่ก็ไม่เอี่ยมเลยเดี๋ยวแค่ก่อนนะ
อืม
มาลูกมันมามันมามันบอกละ มันดีสิ มันมาลูกฮะ
เห็นบ่ไอ้ดงว่าพื้นน่ะ
รับตาพี่ชิบไปดิฮะ
ไอ้ดงว่าพื้นน่ะ
รับตาพี่ชิบไปดิลูกโอ
ตอนกลาง้คืนมันจะมืดหน่อยนะ
ย
มองไม่ค่อยเห็นถนัดเท่าไหร่นะคะมืดนะคะ แต่ไหนมายืนเฝ้ายืน โจแต่ไหนมาอ่อน รับตาหมุยหมุยจังน้อยก็นอนลงต้น เว้ยจังน้อยก็นอนตากพ่อต้นอืมเขาได้ยินแม่บอกว่านอนตากซูซี่ซูซี่สินอนหรอเด้
โอ้โห
เตรียมเลยเด้นั่น
คือเรา
<laughs> ตาตาซึมเลยเด้ เตรียมแล้วซูซี่ซูซี่หอมหน้าหอมหลังก็นอนตากบึ้มตัว นิสัยขี้อ่อนเพิ่น เรามีเวลาทำคลิปตอนกลางคืนนะคะ <laughs> เวลาสองทุ่ม
เอา หนึ่ง สอง สาม
<laughs> หันใจแห้งแท้
เอา ทุกวันนอน
<laughs>
โอ้ย รอพ่อคือเว้ย หลัง อ๋อ
โอ้กะสิเลี้ยวก็ดอ
อีกหนึ่ง
เลี้ยพอเอาก็ดอเว้ย
พอแล้วลูกพอแล้วเอาละ หนวดกันนะ
นอนซะ มันสิเดือก่อนเด้
นี่คือเกิดผลลูก
พ่อไปนาเด้
พ่อหิวเขาเลย
บ่ได้นอนเด้บ่ได้นอนเด้พ่อไปฮิจากบ่ได้นอนเด้
เดินนอนตาพ่อเด้อหาเป็นยาพ่อหิวเขาเลย
<laughs>
พ่อหิวเขาแล้ว
ปีจักเดือน กันกล้วย
ไม่มีเถียงกันนะ
เริ่มโตแล้วนะคะปีกว่า
เกิดเดือน เกิดยี่สิบสาม ยี่สิบสามสิงหาเอาไว้ยี่
เขาได้ดึงออกตัวเนี่ย
ยี่ยี่
เราได้ทำช่วยคลอดนะคะ
ยี่สิบสามเมษายนมันมาไง
จำไม่ได้เราทำคลอดนะเราช่วยคลอด เสียกผูกขาดึงซอยกัน การกล้วยได้ช่วยคลอด
แต่แต่แต่ละเอาเนี่ยไปที่กันเสร็จแล้วโอ้ เป็นไงลูกเป็นไง ว่าเนี่ยได้บอกครับ น้ำใจคือคือ
ปูสาดให้นอนว่าแต่เห็นน้ำปูสาด กินหญ้าอยู่ผู้ฮูนไก่ๆน้ำแม่ ปุ้นสับ ยางหมุนรีบๆได้ขั้นเฮาเอิ่น ขั้นเห็นปูสาดอื่
แน
มงามใจบ่กวนน้องดอก
น้ำใจแล้วลูกยักกว่าน้อง
งามใจบ่กวนดอก ย่านงามใจกวน
วายับมัน
งามใจกับหวงทิน
วายับน้ำใจยังไงลูก
งามใจก็หวงทินก้านกล้วยก็กลัวงามใจ ส่วนตัวเพิ่น
งับเกี่ยวอีกงามที่เขาอีกมากงามที่เขาอีกหลายตัวแล้ว
งามใจใกล้คลอดแล้วนะคะ
น้ำมันเคยเปลี่ยนน้ำมันเคยมันนะ
งามใจเหลือสองเดือนก็คลอดแล้ว
เดือนเดียว
เหลือเดือนเดียว
เดือน
เขาต้องมาทำพยาธิ
เดือนน้อยๆนึง
อืม
ประมาณมันที่เจ็ดนี่มันจะขอด ตามคำนวณกันกันนวดกัน
ใกล้คลอดแล้ว เขาต้องมาทำพยาธิให้ เริ่มได้ทำพยาธิชุดใหญ่
ตุลาประมาณตุลาที่เจ็ดนี่แหละ
อืม เจ็ดตุลา ต้องนะตั้งใจเฮ็ดพยาธิ
มาลงมามาเอาไป
ก่อนคลอดเราจะทำพยาธิสุดใหญ่ให้นะคะ
เอาไปเรามา
ลูกก็จะแข็งแรงแม่ก็จะแข็งแรง
เอาไปลูกเอามาพอเลยเร็วๆมา เอาเอาก่อนเอาไป
ก็จะแข็งแรง
มันมาลูกมันมอง
ปีกว่าปีสามเดือนประมาณนี้
ที่เดือนนะ
ก้านกล้วยปีสามปีสี่แล้วนะคะ โตแล้ว สูงสูงซะแม่ สูงเท่าแม่แล้วนะคะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่อยู่นอนสิห้องหนึ่ง ห้องหยาสิ หยากินบ่เวิร์ดดอกแมงกินบ่เวิร์ดดอกแมงกินบ่เวิร์ด เนาะอย่าขี้ข้านอีกโอ
อย่าเสียค้าน
้ย
โอ้ยมีหอด
เอกนี่ดาราเนี่ยไม่อยากขี้ข้านเลย
<laughs>
เอา
จะนอนแล้ว
เร็ว น้อง
<laughs> อย่าเสียค้านแล้วจังนอนไหมนะเอ้ย
เอา เอา
กาบ่แม่นนั่นกาบ่แม่น
บักลากาบ่แม่นก็ยังสั่นตัว
หัวเลยสิไปตำมัน
อืม
หัวตำห้าว
เอาเอา บักลาใช่บ่น้องแบบนั้น
เจ้าของกาบ่แม่นยับไปนอนตำหัวตำห้าว <laughs> อื้อ
มื้อนี้บ่มื้อนี้ย่านงานใจแม่งานใจสิ
อย่างนั้นใจก็เลยเบียด หมุนมานอนตักต้องเลยนอนตัก
นอนจักหน่อยก็เอา
ย่าน